ฮ่าย ฮอดยามแลงจั่งใด คิดฮอดยายเว้ย ได้แต่แห้นกระดูก บ่รู้บักพ่อโง่โง่นี่มันเฮ็ดหยังให้กินแซ่บคือยายบ่ฝีมือก็บ่คือกัน มื้อแลงต้องกินหยังว้า บักแป้งสิเฮ็ดหยังให้กินว้า
ทำอะไรครับทุกคน
ฮ่า เซ็ง ขนาดเซ็งยังหล่อเนาะ กูรอบ่แบง รอบ่ ยาย ฝากข้อความไปฮอดยายเด้อ ให้ฟ้าวกลับมาหึอิหยังวะ ฟ้าวกลับมาหาแหน่เด้อ บักอันนี้มึงเฮ็ดหยัง โอ้บักก็อดซิลล่าเอ้า บักปอบ ไปดูนี่มีอะไรกินไปไปดูในครัวมีอะไรกินไป มามาพ่อพ่อ ต้มอกไก่มาให้แล้ว เดี๋ยวเสียงจิ้งหรีดร้อง ไปใส่เปลือก ไปหาแนวกินแลงก่อน มื้อแลงจะจะกินหยังวะ เปิดไฟก่อนนะลูกนะ ไปไปไปเบิ่งไปเบิ่งเร็วๆไปเบิ่งแนวกินแลงแนวกินแลงอยู่นี่ลูกมาดูแนวกินแลงแล้ว แนวกินแลงแนวกินแลง พ่อทำอะไรไว้วะ ยายไม่อยู่พ่อก็ทำเป็นเหมือนกัน เฮ็ดหยัง นี่ พ่อต้มอกไก่คลุกอาหารเม็ดวันนี้ เมนูพิเศษใช่ไหมอืมอกไก่ ของโปรด นั่งลง นั่งลง ของโปรดแล้ว กูบอกว่าเด็กจะซื้อว่ากูอยากกินวะ นัวอยู่แบ่งต้องใส่รสดีเพิ่มหน่อยนึงแล้วก็ผงชูรสหน่อยนึงแต่เพิ่งนะ อืมอันนี้ต้องอุ้ย กำลังดีจะต้องเติมซีอิ๊วขาวน้ำปลาซีเนื้อมาสับสับสับเป็นสีพะเรากูรอน้ำปลาซีเบิ้ง ไปเดี๋ยวพ่อทำให้กิน ทีนี้ ระหว่างเย็นๆมานี่ มานี่มานี่มานี่เข้าห้องเข้าห้องเดี๋ยวพ่อทำให้กินมารอข้างใน มารอข้างในเร็วๆมารอข้างในเร็วๆมารอข้างในมารอข้างใน มา มามารอข้างในรอข้างใน ระหว่างนี้รอข้างใน ไหนดูรอข้างในฆ่าเวลาก่อน ระหว่างนี้โอ้ลูกสองคนพ่อเลี้ยงได้พ่อเลี้ยงได้ อ่ะนั่งลงนั่งลง อืม ไม่ต้องห่วงนั่งแล้วเสือฟังก็ยังนี่หิวข้าวแล้วเว้ย ปกติย่าให้กินนี่หู หาโมงหนึ่งอันนี้หกโมงได้ได้กินข้าวอยู่ ดมดีแต่อีนี่ดมหามด้วยละเมก อืม เซ็ง ดมเหมือนกันมันกินแปลกๆไปกินก็ขี้นี่แหละ อืมลูกเต้าผู้ใดล่ะมึงเนี่ยฮะมึงมาหยัง
ก็อดซิลลาเด้อนี่บ่แม่นคนนี่
ฮะ ยังบ่สิ้นคิดฮอดข้าวสากเด้ คิดฮอดข้าวสากเด้บ่มีผู้มาหยอกเว้ย คิดฮอดข้าวสากหมาน้อยๆที่แลหน้าแลน เฮ้ยเขาเจ้าทายอยู่มึงไปไกลๆเด้อกูกำลังถ่ายคลิปดีๆอยู่อ้อกูกำลังอินอยู่มันยางไก่ไปไกลๆกูได้ไปไกลๆกู ไปไกลกูได้กูสวบได้ไปไกลเด้อ เฮ็ดหยังกับผิด อิหยังกับบ่ถูก ขนาดมาอยู่ก่อนย่างกายซื่อๆก็ยังสิกัดกูละ โอ้ กำลังบอกกำลังซึ้งๆเลยมึงมาย่างไก่ไปไกลเด้อไปไกลเด้อไปไกลเด้อ ไปไกลเด้อ ไป ไปเลย ไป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  อ่ะกูเต้นได้เฮ็ดหยังอยู่ หายแท้ อย่าหายหลายเมียจ๋า เมียเอ้ย แต่ตันมีพ่อเราบอกคุ้มครองสัตว์นี่เอาไงเลยเนาะเมียจ๋าโอ้ย ยายเบิ่งคลิปนี้ยายยายเบิ่งเด้อยายเด้อยายเบิ่งมันเด้อมันนิสัยบ่ดียายบ่อยู่เบิ่งนิสัยมันโลด กูสิศูนย์ด้วยกันได้ป่ะเนี่ยกูสิศูนย์ด้วยกันได้ป่ะเนี่ยกูสิศูนย์กูสิศูนย์นี่กูสิศูนย์กูสิศูนย์ ศูนย์ได้เฮ็ดหยังบ่ได้ โอ้ยอีผากมึงเอ้ยบ่อยากกูเอ้ยรับกันอย่าอย่าอย่าสวบกูโอ้ยหามึงกูตื่นเบิด โหดร้ายแท้วะ เออ อีผากต่ำตับต่ำปอดอีผากต้มตอน ยายยายบ่อยู่ได้ที่เอาไงนะมึงเนาะ หือ สันขวาน อย่าเด้อ อย่าเจอเด้ออืม อย่าเก๋าปะเนี่ย